ครับผมสวัสดีครับ อ่าพอกับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับผม พอดีผมได้ลงมาหน้านะครับ มาตัดเขา มาตัด ใบเขาใบหญ้านะครับ ก็เลยได้ถือไอ้ ได้ถือตุ้มปลาไหลมานำนะครับ ถือตุ้มปลาไหลอ่า เอามาใส่ไว้นะครับ เป็นสระเจ้าของนะครับ สระหน่วยน้อยๆนี่แหละครับ ถือลงมาสามหลังครับ อยากรู้ว่ามันจะมีปลาไหลบ่สระเจ้าของนะครับ นะครับ ถือไว้เอ่อถือลงมาสามหลังนะครับ ผมใส่ไว้มุมพูนนะครับ หลังหนึ่งนะครับใกล้ๆกันเลยนะครับแล้วก็ มุมหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังสุดท้ายตรงนี้ครับ ห้อยหญ้าปกไว้ นะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยว พาไปยามพร้อมกันเลยนะครับผม ไปครับ ฐาน ครับเบิ่งหลังแรกครับ ปกไว้อย่างดีครับ โอ้ โอ้หลังแรกครับ เนี่ยไส้เดือนนะครับนี่ หลังนี้ โอ้มีเสือครับ สระหลังน้อยๆแบบนี้ โอ้ คือคือ คืออยู่ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับเอาใหม่ออกกัน โอ้หมดอากาศ โอ้ ขาวแต่ดอก <laughs> รุ่นนี้ <laughs> ได้การครับ โอ้แม่นสามกับสี่ตัวครับ สี่ตัวเลยครับ นี่ ให้เบิ้งครับผม หลังนี้เหยื่อไส้เดือนด้วยครับผม นี่มีแต่รุ่นแบบนี้ครับ ช่วงนี้ ผู้มีปลาไหลเสย อืมนี่แหละครับผม นี่ สี่โตครับหลังหลังแรกครับมาใส่ไปสามหลัง มานครับมาน เดี๋ยวว่างไว้ก่อนครับผม ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ งามวันนี้ละ หลังต่อไปครับอยู่ตรงมุม หลังที่สองครับผม เอา มาลุ้นนำกันครับ อุ้ยหลังนี้ก็มีครับ ปื๊ด อู้หมานแต่ว่า ขึ้นไปก่อนครับ นี่ครับใส่ไปไกลกันเลย หลังนี้ก็สามตัวครับ สามตัวเดี๋ยวเปิดเบิ้งครับผม นี่สามตัวครับ ใส่ใหญ่ตัวหนึ่งครับ อื้อหือ หมานอยู่ครับหมานอยู่ นี่ครับ ใส่กำลังพอดีตัวนี้ครับแล้วก็ใส่ตบเป็ดสองตัวครับ งามงามงามครับรุ่นนี้ เอาวางไว้ก่อนครับอีกหลังหนึ่ง จากแต้มแล้วเดี๋ยวไปร่วมผลงานพร้อมกัน นะครับเดี๋ยวพยายามอีกหลังหนึ่งก่อนนะครับ อยู่หัวมุมบุญแล้วครับ นี่ครับสะหน่วยน้อยครับ สุดยอดเลยนะครับ ไม่เอาก่อน ใส่ไว้เนี่ย เอามาลุ้นพร้อมกันครับยกทึ่งใหม่นี่แหละ โอ้ หลังนี้มีตัวหนึ่งครับ หนึ่งตัวนะครับ ใส่ต้มเป็ด เอ้ย หอยเชอรี่ด้วยครับนี่เนี่ย เห็นปะ หอยเชอรี่ทุบซื่อๆนี่แหละครับ ใส่ตุ้มเป็ดครับ โอ้หมานอยู่ครับมือนี้ สามหลังนะครับ เข้าทุกหลังเลยนะครับสะหน่วยหน่อย แมงตับเต่าก็มีนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปร่วมผลงานกันครับ เอาไม่ออกก่อน ลม หมานสุดนี่น่าจะเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ <laughs> ใส่ไป นี่ครับสอง ไข่กับบ่ได้เอามา ครับผม นี่นะครับ ใช้ไปสามหลังนะครับ หมานที่เก้าครับ <laughs> สายกับนุ่ยหน่อยๆนึงครับสายจะห่วง เนี่ยหกแบบนี้แหละ ผมมาใส่ไอ้ เอิ้นว่าเบ็ดนี่ยัง เบ็ด ใส่เงี้ยเนื้อหมูครับใส่เบ็ด โฟมครับเบ็ดตุ้มครับมัดกับขวดไว้บ่กินครับก็เลยมาลองเอาตุ่มลงมานะ นี่แหละครับผลงานนะครับ นะครับ เอา นะครับเดี๋ยวเทร่วมกันครับผม นี่ ใส่ตุ่มเป็ดครับ สี่ตัว นะครับเอา เทร่วมกันในเบิ้งเลยครับ ห่างๆสากก่อน ลงมาลงมา มาลุกลงมา นี่ใส่ตุ่มเป็ดลงไปแล้ว หลังนี้เอ้ย เดี๋ยวครับ <laughs> หลังนี้สามตัว เอา แป๊บนึงครับ จับเอียน ลงไปลุกลงไป ลงไป เอามดแดงก่อย นี่ ลงไปแล้วครับ สามตัว เป็นห้าตัว ข้างในเลยครับเป็นห้าตัว ลงมาเป็นลูกลงมา เออหกตัว ตัวใหญ่ เจ็ดตัว นี่นั่นนั่น แมงตับเต่าว่าแมงตับเต่าเนาะ เออ อืมอืมอืม อืม อืม ดูแล้วครับ ลองหางสิ แปดตัวครับ ทั้งหมดแปดตัว ครับ สามหลังแปดตัวครับ ใส่กะ นะครับอย่างที่เห็นแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปใส่ตะข่ายอยู่บ้านครับเนี่ยใส่ตุ่มหลังนี้ไปก่อน ครับผม หมานอยู่ครับมื้อนี้ ก็ จังไดก็ฝาก ติดตามนะครับเข้าไปเบิ่งคลิปนะครับ อ่า ผมจะไปใส่ ตุ่มอยู่ใส่อีกนะครับรอติดตามนะครับ ช่วงนี้หมายมัน หมายมันหายากจังหน่อยครับ หายากแห้งเลยเลยครับ ปลาไหลก็บ่ค่อยมีนะครับ พยายามหา ครับ มีคนอยากกินผัดเผ็ดปลาไหลนะครับเลยหาไว้ เนาะนะครับ แล้ววันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ ฝากไว้น้ำครับผม สวัสดีครับ